สวัสดีค่ะ เสียงเกมดังไปปะวะ โอเค วันนี้นะคะ เราก็มากับเกมโทรศัพท์ เมื่อคืนโดนตกมา จากโฆษณา คือมันเป็นเกม Zodius แบบเหมือนเป็น เนี่ย ตามปีนักษัตรต่างๆ นะคะ ของของของจีนปะ ไม่แน่ใจน่าจะจีนนะ น่าจะเป็นเกมจีนคิดว่า แล้วคือแบบภาพมันตกเรามาได้ เราก็เลยแบบว่า เออ ลองโหลดมาเล่นดูก็ได้นะ จีนจริงด้วยอ่ะ อันนี้วัวอันนี้ปีหมู มังกรเหรอ นี่ปีอะไรวะ มองไม่ทันเสือ Guardians of the Zodiac มันอ่านว่าไงวะ Zodius Zodius จำไม่ได้เว้ย เดี๋ยวต้องไปหาคำอ่านที่ถูกต้องมาให้ อันนี้คือเราเลือกภาษาอังกฤษมานะคะอุ้ยฉัน I'm so excited ตื่นเต้นจังเลย เออ ใช่ว่าจะบอกเคยเรียนกับอาจารย์มาสมัยเมื่อแบบสมัยเราอยู่มัธยมเขาบอกว่าเวลาคนไทยอ่ะ เอ้ยทำไมอยู่ๆเราวกเข้าเรื่องการศึกษาได้วะเขาบอกว่าเวลาคนไทยบอกว่าเราตื่นเต้นน่ะ คือถ้าเกิดเราใช้คำว่า I'm so excited มันจะแปลในความหมายฝรั่งว่า excited แบบ แบบอยากที่จะไปเจอเลยว่าแบบตื่นเต้นรอที่จะไปเจอไม่ไหวแล้ว แต่ถ้าเกิดเราต้องการบอกคือส่วนมากคนไทยเวลาบอกว่าฉันตื่นเต้นน่ะคือหมายความว่าฉันประหม่าฉันแบบอาจจะยังไม่พร้อมที่จะไปพบกับมันตอนนี้ หรือฉันยังไม่อาจทำใจได้อะไรอย่างนี้ ตรงนั้นควรจะเป็นใช้ประมาณว่า I'm nervous มากกว่าที่จะเป็น I'm so excited นะคะ แล้วก็ทริคอีกนิดนึง I'm so excited ฉันรู้สึกตื่นเต้นมาก เห็นปะ ting กับ ted แม่งไม่เหมือนกันนะ ting คือหน้า ted คือความรู้สึกของเรา It's boring น่าเบื่อจัง I'm bored ฉันเบื่อจัง โอเค <laughs> ออกนอกเรื่องสนาน โอเค I'm so excited I'm at my colleague museum to catch their feature exhibition อ๋อ มาดูเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนงานงานจัดแสดงนะคะ ที่ museum museum คืออะไรวะ จำคำแปลไม่ได้ The Scroll of twelve from the Chinese Zodiac Mythology อืม เป็นประมาณว่าแบบตำนานราศีของจีนนะคะ I flash my student card at the reception mm-hmm, and excitedly step into the exhibition hall. หลาย ๆ ประเทศก็น่าจะเป็นอย่างนี้เนาะใช้บัตรนักเรียนลดได้อะไรอย่างนี้ นี่ก็น่าจะเหมือนกัน Mom and Dad used to take me to this museum all the time when I was a kid. สมัยฉันยังเป็นเด็กเนี่ย พ่อกับแม่พามาตลอดเลย They introduced me to archaeology and now I'm studying it. พ่อแม่แบบพามาที่พิพิธภัณฑ์ เออ มันแปลว่าพิพิธภัณฑ์เนอะ museum มาให้ฉันทำความรู้จักกับ archaeology archaeology มันอะไรวะ แบบอะไรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะ นึกคำแปลไม่ออกนั่นแหละ แต่แล้วตอนเนี้ยนางเอกตัว เอ็ม ซี นะคะ ก็เลยเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ เกี่ยวกับของโบราณอะ A lot of people consider archaeology a pointless field. แม่ก็บอกฉันว่า คนหลาย ๆ คนอาจจะมองว่าไอศาสตร์แขนงเนี้ยมันเป็นเรื่องไร้สาระ But the past holds more influence over the present than many realize. แต่เรื่องในอดีตอ่ะมันส่งผลต่อปัจจุบันมากกว่าที่หลาย ๆ คนมันจะคาดฝันถึงเลยนะ She takes my little hand แล้วแม่ก็จับมือเล็ก ๆ ของฉันไว้ pressing something into my palm แล้วก็ยัดอะไรบางอย่างเข้ามาในฝ่ามือ It's a pendant เป็นสร้อยคอนะคะ in the shape of a quill รูปเป็นปากกาเขียนเนี่ยขนนกอะ quill อะปากกาขนนก set on a thin black rope ห้อยด้วยเชือกดำนะคะ You are giving me your pendant. แม่จะเอาสร้อยคอแม่ให้หนูเหรอ You are old enough now to take care of it. หนูโตพอที่จะดูแลมันได้แล้วลูกแม่ให้ familiar หนูมาปะวะคะ It's an important responsibility คิดดู เจ้าหนูเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ความรับผิดชอบใหญ่หลวงเลยนะเว้ย Are you up for it? พร้อมหรือยัง He squeezed my shoulders. พ่อก็บีบไหล่ Of course, I'll take a good care of it, I promise. อุ้ยแน่สิคะ หนูจะดูแลเป็นอย่างดี หนูสัญญาป๊าป๊ากับมาม่าให้อะไรมา There is it, the scroll of twelve. เปิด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  I move closer. I can take my eye off of it. ละสายตาไปจากมันเลยไม่ได้อะไอ้ไม่ได้เลย <laughs> Mom and Dad were studying the scroll before they die. อ๋อป๊ากับม้าทำการค้นคว้าเกี่ยวกับเอ่ออีแผ่นคัมภีร์เนี่ยก่อนจะตายนะคะ ฉันยังจำได้ว่าพ่อกับแม่ตั้งทฤษฎีไว้ว่า They mentioned that was once a great race where animals compete competed to become Zodiac members. อ๋อ แข่งกันเหรอ ป๊ากับม้าบอกว่าเนี่ย มันเคยมีเผ่าพันธุ์ Great Race ประมาณว่าเผ่าพันธุ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ยิ่งใหญ่ที่พวกสัตว์นะ มันก็จะมาแข่งขันกันเพื่อที่จะได้เป็นนักษัตรนะจ๊ะ ใช่ไหมมันแปลว่านักษัตรใช่ไหม Zodiac เนี่ย The placing of each animal in the race determined their order in the Zodiac. อือฮึอันนี้ก็จะเป็นตามลำดับขั้นเลย มันจะเป็นตามลำดับเดือนปะวะ มีดินน้ำลมไฟด้วยเหรอ มีทอง เออทำไมของจีนมันชอบเป็นธาตุทองอ่ะ มันคือธาตุอะไรวะ ต่อต่อ At the end of the race อ๋อ race great race ไม่ใช่ไม่ใช่เผ่าพันธุ์ เป็นการแข่งขันนะคะ แล้วพอการแข่งขันจบลงเนี่ย สุดท้ายนักษัตรทั้งหลายก็ถูกระบุลงมานะคะ ภายในคัมภีร์แห่งสิบสองนักษัตรนี้ It's just a theory though. แต่มันก็เป็นแค่ทฤษฎีของป๊ากับม้าเนาะ My parents never got to find out. ไม่มีทางรู้ได้เลยว่าจริงหรือเปล่า I'm such a dork. ฉันก็บื้อๆนะ I even brought a note with me today. I'm such a dork. เออแม่งแปลว่าอะไรวะ แปลมั่วเฉย วันนี้เอาโน้ตมาด้วยนะเนี่ย เอาโน้ตที่พ่อกับแม่ทำมา Taking a step backward ฉันถอยออกมา I suddenly collide with someone เข้าไปชนกับใครบางคน Hey, watch it. เฮ้ย ระวังหน่อยดิ A male voice growls in my ear, surprising me. ก็มีเสียงผู้ชายแบบว่า growl แบบคำรามพูดเสียงดังเลยแหละ ตกใจหมดเลยใครวะเฮ้ยนี่ไง น้องเป็นหนึ่งใน เสือปะใช่เสือปะเธอ ไอภาพที่มันแนะนำเราตะกี้ He catches my arm briefly เขาก็จับแขนเราไว้ steadying me before I lose my balance ช่วย ช่วยพยุงอ่ะ เออ ไม่ให้ล้ม My breath catches in my throat as I take the man before me. แล้วก็แบบว่าหายใจไม่คล่องคอเลย มองหน้าหนุ่มๆแล้ว With his fierce hair, piercing gaze and muscular frame, he is undeniably hot, even with the scroll. ก็คือหล่อนั่นแหละ What? Are you blind? อะไร เธอตาบอดเหรอ ฮะ ไม่มีตา How will I respond? แล้วกูจะตอบว่าไงดี Tutorial จ้า You are about to encounter your first choice. กำลังจะได้เลือกตัวเลือกแรกแล้วนะคะหนู It's up to you how to respond. อยากจะตอบอะไรก็ตอบเลยจ้ะ Apologize หรือ give him a piece of my mind. เราถอยไปชนเขาเองใช่ไหมงั้นก็ apologize. Sorry, I didn't realize anyone else was here was here. ขอโทษทีพอดีไม่คิดว่าจะมีคนอยู่ด้วย I thought I was the only one interested in this stuff. ฉันคิดว่าฉันเป็นคนเดียวที่สนใจเรื่องพวกนี้อะนะ Well, you're not. ก็ไม่ใช่คนเดียวซะหน่อย So watch where you go next time. ฉะนั้นครั้งหน้าจะเดินไปไหนจะทำอะไรก็ดูที่ดูทางด้วยนะจ๊ะ Yeah, sorry again. I've been told I have two left feet. อ่ะฮะฮะหมายความว่าไงวะ อ่านไม่ทัน He scoffed impatiently. What's got you in such a bad mood? มึงเป็นไรวะไม่กินรังแตนที่ไหนมาทำไมดูอารมณ์ไม่ดี He stared to retort. จ้องจ้องกลับไป but then stop. แต่เราก็หยุด His gaze fixed on something all of a sudden. อยู่ดีๆ ก็จ้องอะไรบางอย่าง My pendant? จ้องสร้อยฉันเหรอ Why is he staring at it like that? ทำไมจ้องด้วยสายตาอย่างนั้น A moment later ครู่ต่อมา he looks away. เขาก็หลบสายตาไป muttering to himself. เขาไปพึมพำอะไรกับตัวเองก็ไม่รู้ You really? เธอเนี่ยนะ ถามจริง What was that? อะไร อะไร เออ The stranger returns his gaze to me with a cock of his head. Cock เชี่ยกูอ่านผิดปะวะ <laughs> ไม่รู้อ่านว่าไง อาจจะอ่านเป็นคำนั้นไปแล้วก็ได้ คนแปลกหน้าก็หันมา Nothing เปล่า He looks over the scroll, seeming transfixed. So you came to see the scroll twelve too? มาดูไอ้นี่เหมือนกันเหรอ อืม ใช่ It's pretty amazing, isn't it? มหัศจรรย์มากเลยเนาะ Obviously ก็อยู่แล้ว It holds the power of the universe after all. มัน เนี่ยพลังทั้งจักรวาลอยู่ในนี้เลยนะเว้ย It does? จริงเหรอ I haven't read about that theory yet. ยังไม่เคยเห็นรู้เรื่องทฤษฎีนั้นมาก่อนเลยอะ He seems more annoyed by that. ได้ยินแล้วเขาก็ดูแบบว่าขุ่นเคืองยังไงก็ไม่รู้ Anyway, this is great. แต่ก็ดีแล้ว It's great. อะไรดี It's so nice to finally meet someone who shares my passion for this stuff, you know? ก็คือแบบเราได้เจอคนที่ชอบของแบบเดียวกันเงี้ยมันก็ดีใช่ไหม Most people would find archaeology dull and stuffy. คือคนก็ไม่ค่อยมองงานฝ่ายนี้ดีเท่าไหร่แบบว่ามันแบบอุดอู้ดูน่าเบื่ออะไรอย่างงี้ I have my reasons. ฉันก็มีเหตุผลของฉัน Don't we all? ทุกคนก็มีเหตุผลในการที่จะชอบของบางอย่างอยู่แล้วไม่ใช่หรอ By the way, I'm Tana. You are? แนะนำตัวเลยอ่ะสวัสดี ฉันชื่อทาน่านะ แล้วนายล่ะ I'm stick out a hand. ฉันก็ยื่นมือไป but he doesn't shake it. แต่เขาไม่ไม่นั่นเลยอ่ะ ไม่ทักทายเรากลับ Man, you don't let up, do you? He sighs and grinds at me. เอาทำไมอ่ะ ก็อยากทำความรู้จักอ่ะ It's ฉันควรจะอ่านชื่อนางเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาจีน คือถ้าภาษาอังกฤษก็คงเป็นซิน แต่ถ้าเกิด เออหรือมันจะชื่อซินจริงๆวะแบบซินซินตัวใจอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นสวินอะไรเงี้ย <laughs> แม่งดูแปลกๆปะวะ Oh, nice to meet you, Sin. เรียกซินแล้วกัน Oh shoot, I have a class in twenty minutes. วิตาย อีก ยี่สิบ นาทีต้องไปเข้าคลาสแล้ว I should get out of here if I want to drop off these notes. Drop off หมายความว่าไงวะ แต่ประมาณว่าก็ต้องรีบไปแล้วแหละ It was nice talking to you. ที่ได้คุยกันน่ะดีมากเลยนะ Maybe we'll see each other around sometimes. เดี๋ยวอาจคงอาจได้เจอกันอีกแหละ Sin folds his arm over his chest and turns away to face the scroll. เขาก็กอดหกหันหน้ากอดกอดหกอกหกกอดอกหันหน้าไปมองไอ้ม้วนคัมภีร์นั่น His eye have a strange faraway look. ในตาเหมือนทอดไปไกลอะไรอย่างเงี้ยเหรอเหมือนแบบนึกถึงความหลังยัวยวน <laughs> ย้อน <laughs> ย้อนย้อนความหลังอะไรอย่างงี้ I wonder what theory he was talking about. ไม่รู้ว่าพูดถึงทฤษฎีอะไรของเขาเกี่ยวกับไอ้คัมภีร์นั่นเนาะ Whatever. เออเอาแล้วแต่เธอเลย